สวัสดีค่ะ ตายายสายแซ่บมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดคุณยาย อายุครบ 40 อัพ คุณตาก็เลยใจดี พามาทานข้าวนอกบ้านนะคะ นางบอกอยากได้อะไรเดี๋ยวจะซื้อให้ ครบรอบวันเกิดปีนี้ คุณยายก็ขอขอบพระคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งสองท่านอีกครั้งนะคะของขวัญถูกใจ
ที่ให้
และพามาทานข้าวนอกบ้านด้วย วันนี้คุณตาพามาทานอาหารญี่ปุ่นค่ะทานเป็นราเมงถ้าเลือกทานในเมนูจะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่เราเลือกชุดสุดคุ้ม
เราเลือก
คือมีออเดิร์ฟและราเมง ชุดหนึ่งไม่ถึง 20 ยูโรค่ะ รสชาติอาหารบอกได้เลยว่าอร่อยค่ะสำหรับเราทาโกยากิอร่อยมาก ซอสที่ราดข้างบนอร่อยกำลังดีเลยค่ะ เสียอย่างเดียวก็เล็กไปหน่อยค่ะ กินแป๊บเดียวไม่เหลือเลยค่ะ วันนี้วันเกิด คุณตานางใจดีมาก แต่งงานกันมาจะ 18 ปีแล้ว นางไม่เคยป้อนข้าวเราเลยค่ะ วันนี้ไม่รู้นางนึกอะไร บอกว่ามามามาจะป้อน สงสัยปีนี้เราคงจะโชคดีมากๆค่ะ แต่โชคดีที่ทุกเทศกาลนางก็เป็นคนน่ารักมีของขวัญให้เราเล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆ ครั้งสำหรับเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายไปกว่านี้ขอแค่มีคนที่เข้าใจเราร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเราแค่นั้นก็พอค่ะ ชีวิตคนเรามันสั้นเนาะจะเอาอะไรมากมายให้กับชีวิต สิ่งไหนที่มันเป็นความสุข ถ้าไม่ไกลเกินมือคว้า เราก็สร้างมันขึ้นมาในแบบฉบับของเราเอง แล้วมาพบกันตอนที่2นะคะ สวัสดีค่ะ ตายายสายแซ่บมาพบกันอีกแล้วนะคะ เรามาต่อกันตอนที่2ค่ะ หลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ ที่ร้านนี้ดีมากเลยค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วจะมีบริการให้เราได้ใส่ชุดกิโมโนฟรีค่ะ จะมีทั้งของผู้ชายและของผู้หญิง มีหลายสีให้เลือกหลายแบบค่ะ ชุดเขามีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นแล้วอยากลองทุกชุดเลย แถมในร้านมีวิวให้เราได้ถ่ายรูปด้วย เราสองคนจัดกันเต็มที่เลยค่ะ วิวในร้านเขาจัดทำได้น่ารักมากเลยค่ะ สะอาดแถมอาหารก็อร่อยด้วยค่ะ ใครที่ผ่านมาทางนี้ต้องแวะมาชิมอาหารเขาได้เลยนะคะ อาหารอร่อย จัดร้านได้สวย บรรยากาศดี แถมการบริการก็ไม่เลวค่ะ เพราะพนักงานเสิร์ฟจะคอยมาถามเราตลอด และมาช่วยลองชุดให้เราด้วย บริการดี แถมใส่ใจลูกค้าด้วยค่ะสำหรับเราโอเคนะคะ อยู่เมืองฝรั่งไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่น เราสองคนก็ได้ใส่กิโมโนนะคะเพื่อนๆ วันนี้เลยได้โอกาส พากันไปทัวร์อาหารญี่ปุ่นแล้วไม่พอ คุณตาก็ยังมาลำดาบให้ดูอีกพี่น้องเอ้ยถ้ามีเวลาว่างก็แวะเข้ามาชมคุณตาลำดาบให้ดูนะคะ ส่วนคุณยายลำไม่เป็นค่ะทำได้แค่ยืนอยู่ข้างๆ ให้กำลังใจก็พอค่ะ ที่อยู่คุณยายก็ลงให้แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในปารีสมีโอกาสแวะผ่านมาทางนี้ ก็แวะไปชิมอาหารและชมบรรยากาศในร้านกันได้สำหรับการรับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ